ผมกาเพื่อไทยสี่ใบได้ไหมครับอีควาย ทำไมล่ะบัตรเลือกตั้งมีแค่สองใบ มึงกาสี่ใบมึงก็ คะแนนโมฆะนะสิอีสึ่งตึงอีง้าว อีจัดหมา มึงอยากจะกาสี่ใบมึงก็เขียนขึ้นมาเองแล้วก็กาของมึงเอง อีห่า อยากจะโชว์ยังเสือกโง่อีก เขามีบัตรเลือกตั้งให้เมืองกาเนี่ยแค่ใบ เลือกเขตกับใบ เลือก บัญชีรายชื่อ ที่เหลือเนี่ยมันเป็นเรื่องอื่น มึงกาเพื่อไทยทั้งสี่ใบมึงก็บัตรเสียนะสิไอ้โง่ อย่างมึงเนี่ยอยากจะกาเพื่อไทยทั้งสี่ใบอ่ะ มึงไม่ต้องไปประกาศหรอกทำไมล่ะมึงก็นั่งอยู่ที่บ้านนั่นแหละ ทำไมล่ะนั่งอยู่ที่บ้าน รอของแจกแดกของฟรีอยู่ที่บ้านนั่นแหละ ทำไมล่ะเอา ก็เดี๋ยวพ่อมึงออกจากคุกเดี๋ยวเขาก็หาของแจกให้มึงไปแดกของฟรีได้อีกอ่ะ